สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับ สูตรนี้เป็นสูตรสิบล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับผมครับ ก่อนหน้านี้ก็ลงสูตรสิบล่างไปแล้วนะครับ แล้วสูตรนี้ก็อยากนำเสนออีกนะครับผมครับ เป็นสูตร เดิน สั้นๆนะครับ เพิ่งทำ เดินมาแล้วห้างวดครับผมครับ สูตรเราใช้หลักพันบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งบวกสองครับผมครับ หลักพันก็คือเลขสองนะครับ หลักพันคือเลขสอง หลักหน่วยล่าง ก็คือเลขห้านะครับ หลักร้อยครั้งที่สอง ก็คือเลขหนึ่งนะครับ หลักร้อย ครั้งที่สี่ ก็คือเลขเจ็ดครับ <coughs> สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้านะครับ คำนวณได้ห้า นะฮะห้าบวก หนึ่งเท่ากับหก หกบวก สองเท่ากับแปด สูตรนี้คำนวณได้ ห้าหกแปดนะครับผม สิบล่างสูตรที่สองนะครับ คำนวณได้ห้าหกแปดนะครับ สูตรที่เพิ่งลงไปก่อนหน้านี้นะฮะ เด่นล่างเน้นหลักสิบ ได้สี่เจ็ดแปดก็ชนที่เลขแปดนะครับ หลักสิบสองศูนย์นี่ ชนที่เลขแปดนะครับ ครับผม ครับก็ ฝากกดติดตามนะครับผมครับช่องสัญญา ไก่ย่างนะครับจะเปลี่ยนเป็นสัญญา นักแสวงโชคนะครับผมครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ